สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผมกราบสวัสดีนะครับพี่น้อง ช่องทาง YouTube นะครับผมเนาะที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบาหลองนะครับผมเมื่อนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะครับมัดรวม4นอยงวดประจำวันที่ 20 นะครับเดือน 11 2564 นะครับผม สลับในสูตร1เม็ดเดียวเมื่อวานนี้ก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาแค่นอยเฉพาะกิจนะครับในนอยแรกเลยนะครับเนาะ0990นะครับเมื่อวานนี้ให้เด่น9เด่น8เด่น9เนาะเด่น9เด่น8วิ่งรุ่ที่9นะครับเนาะมาแค่นอยเดียวส่วน8ก็หลุดไปนะครับมาแค่สายวิ่งสายลูด ในนอยเฉพาะกิจนะครับผม ครับผมสลับแนวทางวันนี้นะครับผมแนวทางวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับผมมีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับผม รับชมแนวทางแล้วนะครับชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม สำหรับตัวเด่นวันนี้นะครับ ที่ชอบนะครับตัวเด่นวันนี้คิดว่า1น่าจะยังอยู่นะครับ1กับ7นะครับ1กับ7ให้ไปที่นะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ ผมให้ไปที่7นะครับผม วิ่งลูดที่7นะครับในสูตรแรกนะครับ ก็จะมีนะครับ70 71 72 73แล้วก็74นะครับ75 76 77 78 79นะครับผม นะครับส่วน3ตัว3ตัวนี่หลักร้อยผมชอบ5นะครับ5 7 1นะครับผม แล้วก็5 7 5นะครับผม ลองพิจารณารับชมดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆเนาะรับชมแล้วถูกใจค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม แนวทางสูตร1เม็ดเดียวเนี่ยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ชอบในสายวิ่งสายลูดนะครับผมเนาะส่วนใครที่ชอบ เจาะตัวเด่นให้ก็ลองเอาไปพิจารณานะครับเนาะก็จะมี4คู่นะครับที่เจาะให้นะครับผม สำหรับเด่นวันนี้นะครับเด่นวันนี้ก็ชอบ71นะครับ มี71นะครับผมแล้วก็75 79แล้วก็เลขเบิ้ลนะครับ77นะครับผมเนาะ4คู่นะครับที่เจาะให้ก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับผม นะครับ ส่วนในเน้นนอยไหนนะครับนอยเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ4นอยนะครับ เน้นไปในนอยนะครับผม นอย VIP นะครับเนาะ เลข7ชอบไปในนอย VIP นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก่อนออกไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้เบาหลองในเด้อครับผมเนาะส่วนคอมเมนต์นะครับส่วนคอมเมนต์ ตอนค่ำๆนะครับเนาะตอนค่ำๆเดี๋ยวเบาหลองจะไล่ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผม นะครับจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับเนาะบ่ต้องย่านว่าบ่ลองบ่ตอบนะครับจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมก็คืออาจจะไปซ่าแน่นะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดบ่ลองไปหาเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เพิ่นจังไดล่ะเพิ่นเปิดร้านขายยานะครับเนาะบ่ลองก็ต้องไปเบิ่งหนังขายยาเพิ่นนะครับเนาะก็เพื่อให้ จังไดล่ะแบ่งปันนะครับแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับสำหรับกำลังใจนะครับผมเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับในช่องทาง YouTube หรือว่าพี่ๆ FC นะครับผมที่คอยติดตามแนวทางนะครับขอให้มีโชคลาภในแนวทางวันนี้ทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ